สกอร์สดพรีวิวครับมาที่เกมบิ๊กแมตช์นะครับบิ๊กแมตช์เลยก็ว่าได้ของกลางสัปดาห์นี้นะครับก็เข้าสู่ศักราชใหม่อย่างเป็นทางการ 2566 นะครับเป็นเกมระหว่างจ่าฝูงอาร์เซนอลครับจะพบกับนิวคาสเซิลที่ร้อนแรงสุดๆในฤดูกาลนี้นะครับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3ของตารางคะแนนนะครับใครจะไปเชื่อว่าหลังจากที่มีการเทคโอเวอร์เป็นเจ้าของใหม่นะครับแล้วก็กลายเป็นทีมที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับก็ทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยโอ้โหขึ้นมาพังงาดหัวตารางคะแนนเลยนะครับอาร์เซนอลนะครับ7เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับก็สะดุดแพ้ไป1เกมด้วยกันนะครับซึ่งเป็นเกมในศึกคาราบาวคัพนะครับก็คือจะไม่นับก็ว่าได้ก็ไม่เป็นไร6เกมที่ผ่านมาเนี่ยก็ชนะรวดนะครับเกมล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในวันสิ้นปีนะครับคืนวันที่31ของที่อังกฤษนะครับหรือเข้าสู่วันที่1ของบ้านเรานะครับก็บุกไปเอาชนะไบรตันได้4-2โอ้โหบอกเลยว่ายิงกันอุตลุดยิงกันสนุกเหลือเกินนะครับอาจจะมีปัญหาเกมรับอยู่นิดหน่อยนะครับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บก็เหมือนเดิมครับกับเบเชซุสที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับจะ comeback มาได้ประมาณเดือนหน้านะครับแต่ก็ดูจะไม่ส่งผลนะครับที่คาดการณ์กันไว้นะครับว่าการขายกับเบเชซุสเนี่ยอาจจะทำให้อาวุธหนักของอาร์เซนอลเนี่ยหายไปนะครับแต่ขอโทษทีนะครับหลังจากที่กลับมาในช่วงของโปรแกรมฟุตบอลโลกนะครับหลังจากที่กลับมาเนี่ยก็โอ้โหไม่มีอะไรจะหยุดยั้งเขาได้ครับนึกว่าจะมีการสะดุดบ้างนะฮะก็ยังสามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้เรื่อยๆครับส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลครับร้อนแรงไม่แพ้กันนะครับร้อนแรงในที่นี้คือบอกว่าร้อนฉ่าร้อนฉู่ฉี่แบบโอ้โหสุดๆนะครับ14 เกมหลังสุดนี่ไม่แพ้ใครเลยนะครับในทุกรายการนะครับถ้า เอานับแบบรวดๆยาวๆนะครับก็มีชนะ 8 นัดรวดในทุกรายการนะครับแบ่งเป็นพรีเมียร์ลีก6เกมด้วยกันนะครับแล้วก็มีศึกคาราบาวคัพอีก2เกมแพ้มาสะดุดในเกมล่าสุดครับเปิดบ้านเสมอกับลีดส์ยูไนเต็ดไป0-0ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าช่วง หลังจากสิ้นสุดบอลโลกมานะครับก็มีโปรแกรมที่อัดแน่นนะครับแล้วก็ทำให้แข้งขาอาจจะล้านิดหน่อยกันนะครับแล้วก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับลีดส์ยูไนเต็ดไปนะครับก็ถือว่าน่าเสียดายจริงๆปัญหาการบาดเจ็บของพวกเขาเนี่ยก็ยังเป็นหน้าตาเดิมๆอย่างเช่นทางด้านของอีซักนะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่เช่นเดิมนะครับแต่ก็ดูจะไม่มีผลเหมือนกันนะครับแผงหลังเหมือนเดิมครับฟาเบียงแชร์สเวนบอตแมนนะครับตรงกลางก็โอ้โหยังแน่นปึกนะครับมีโจลินตันนี่โอ้โหไม่รู้ว่าไปกินตัวไหนมาครับฤดูกาลนี้เก่งเหลือเกินครับหรือจะเป็นอีกคนนึงครับทางด้านของมิเกลอาเมรอนนะครับนี่ก็เป็นอีกคนนึงนะครับที่นักเตะหลายๆคนที่ฟอร์มฝืดณเวลานี้นะครับอยากจะให้ทางด้านของแจ็คกิลิชนะครับออกมาด่าแบบว่าออกมาปรามาสหน่อยนะครับเผื่อจะได้เป็นคู่เป็นคนเหมือนมิเกลอาเมรอนนะครับโอ้โหบอกเลยว่าเป็นฤดูกาลที่สุดยอดมากๆเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฤดูกาลหน้าจะดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับสถิติการพบกันในช่วง 6 เกมที่ผ่านมาของทั้ง 2 ทีมนะครับก็ต้องบอกว่าบ้านของอาร์เซนอลนี่แกร่งตลอดเวลานะครับผมนิวคาสเซิลเนี่ยไม่สามารถบุกมาเอาชนะอาร์เซนอลได้เลยที่เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับในโอ้โห4 เกมหลังสุดนะครับที่มาเยือนใน อิมิเรตสเตเดียมนะครับก็นั่นแหละครับพอมันมีสถิติตรงนี้ที่ชี้ชัดว่าอาร์เซนอลเนี่ยเป็นเจ้าบ้านแล้วก็ จะดูแข็งแกร่งกว่านะครับบวกกับฟอร์มเนี่ยโอ้โหชนะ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 มานะครับถ้านิวคาสเซิล ไม่สะดุดนะครับในเกมนัดก่อนเนี่ยก็โอ้โหอาจจะแบบว่าอาจจะมีความสูสีกันบ้างนะครับและก็ยังเชื่อว่าครับว่าอาร์เซนอลจะสามารถเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้แม้อาจจะดูแบบ อึดอัดนะครับเพราะว่าเกมรับของนิวคาสเซิลเนี่ยก็ถือว่าดูดีที่สุดในซีซั่นนี้นะครับแล้วก็ดูดีที่สุดใน ทุกทีมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ตามแต่นะครับแต่ก็ยังเชื่อในกลิ่นของมิเกลอาร์เตต้าครับว่าจะสามารถพาอาร์เซนอลเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ครับและนี่คือสกอร์สดพรีวิวครับจะมาพรีวิวกันเป็นทุกวันทำการครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจ YouTube แล้วก็ TikTok ของทางสกอร์สดด้วยนะครับ